เปิดเหตุผลแมท ภีรนีย์เพราะเหตุใดทั้งๆที่เห็นใจแต่ก็ถอนฟ้องไม่ได้ นางเอกสาวแมท ภีรนีย์เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงการตัดสินใจเดินหน้าฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้คอมเมนต์สร้างความเสื่อมเสีย แม้จะเห็นใจผู้ถูกฟ้อง เหตุเพราะทุกคนพยายามติดต่อมาขอโทษตัวเองทั้งส่วนตัวและทางคุณแม่ แต่ก็ต้องเดินหน้าเพราะอยากจะทำให้เป็นบรรทัดฐาน และที่ผ่านมาตนเองเป็นฝ่ายถูกกระทำมาตลอด โดยสรุปไล่เรียงจากบทสัมภาษณ์แมทดังนี้ เคสแรกที่ฟ้องเป็นเคสที่หนักแมทยอมไม่ได้เพราะกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อยเป็นชู้รุนแรงประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ ฟ้องเพราะต้องการอย่างเดียวคือพิสูจน์ความจริงว่าสิ่งที่ผ่านมาสองปี ไม่มีความจริงเลยแม้แต่น้อย ค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทนั้น แมทเรียกให้เพื่อสมกับชื่อเสียงการศึกษาหน้าที่การงานทางสังคมที่ได้สูญเสียไปมาโดยตลอด แต่จริงๆแล้วคงไม่ถึงขนาดนั้น แมทไม่ได้ต้องการเงิน แต่มีเจตนาคืออยากให้เป็นบรรทัดฐานมากกว่า วันนี้ได้มาเจอคู่กรณีครั้งแรก จริงๆน้องโทรมาหาคุณแม่หลายทีแล้ว โทรมาหาพี่ทนายนิด้าด้วยเช่นกัน เห็นใจน้องเคสแรกที่ถูกฟ้อง คงไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกน้องได้เท่าตน แต่ทั้งนี้อยากให้ทุกคนผ่านกระบวนการศาลเป็นจริงเป็นจัง จะได้สร้างบรรทัดฐานขึ้นมาใหม่ในสังคม แม้จะเป็นดารานักแสดงจำเป็นต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ก็จริง แต่แมทเผยว่าอยากให้คำวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างอยู่บนความเป็นจริง ถ้าวิจารณ์ว่าแมทไม่สวย แมทเล่นละครไม่ดี อันนั้นยอมรับด้วยความเต็มใจเสมอ แมทเข้าใจว่าตนเองเป็นดาราเล่นละครอยู่ในทีวี ทุกคนเหมือนว่ามีสิทธิ์ในตัวเรา แมทเข้าใจทุกคนว่ามีความอิน มีความรู้สึกไปกับข่าว แต่อยากให้ชั่งใจก่อนนิดนึง ดูด้วยว่าเรื่องเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ด้านคู่กรณีของแมทนั้น ได้เผยต่อหน้าอีกฝ่ายว่าตั้งใจที่จะมาขอโทษคุณแม่พี่เขา และขอโทษไปแล้ว ตั้งแต่ในศาลก็ยอมรับผิดที่โพสต์ไปแบบนั้น โดยตื้นลึกหนาบาง ไม่ได้รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไง ทนายนิด้าเผยว่าถามแมท ภีรนีย์ไปว่าคดีนี้จะไกล่เกลี่ยหรือไม่ จริง ๆ คดีนี้เป็นคดีที่ยอมความได้ถอนได้อยู่ตลอดเวลา แต่แมทตัดสินใจแล้วว่าไปต่อ โดยทนายบอกว่าเมื่อเรื่องมาถึงตอนนี้ถอนฟ้องไม่ได้แล้วเพราะประทับรับฟ้องไปเรียบร้อย โดยเหตุผลที่คดีต้องไปต่อ เพราะว่าปัญหานี้เป็นปัญหาสังคม แมทอยากสร้างบรรทัดฐานให้เกิดขึ้นกับสังคมต่อไป ทุกคนจะได้คำตอบสักทีว่าดาราวิจารณ์ได้หรือไม่ แบบไหนเรียกว่าวิจารณ์ แบบไหนไม่ใช่ แบบไหนคือเกินขอบเขตที่จะเป็นความผิด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ